แสดงว่าปลาน้อยหลายด้วยนี่
หลายหลายหุ่นมึงมันบอดเนี่ย
อุ้ย คุณมาถูกทางแล้ว โอ้ย
เฮ้ย
ตกใจไหมโอ้ย
เฮ้ยตกใจหมด
มันโดดใส่กล้องตกใจ
อุ้ยมันตัวใหญ่เนาะ
น่ากลัว
โอ้ยตื่น
ตัว
ตกใจเลยนะคุณโต
คนเขาเจ้าเจ้าเฟซบุ๊กไลฟ์พอดีบ่
เออ
โอ้ย โอ้ยพี่น้อง
แสดงว่ามันอยู่นี่ล่ะครับ
โอ้ยพี่น้องผมตื่น
ลูกเต้ามันอยู่แถวนี้ซะพ่อแม่มันอยู่นี่
โอ้ยตื่นมากากเลยมาก สามคนตื่นสามคนเลย
เงียบเนาะมีแต่ลูกมันสิถิ่มสิถิ่มอยู่
โอ้ยพี่น้องเข่ากล้องพอดีเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยับยับยับ
บีพี่น้องยับอะไร
มันสิลง
มาหมองอันนี้อีกแล้วพี่น้องบ้านน้องโกติดใจปานินอุ่นทีมงานใส่แล้วแล้วล่ะคุณ กำลังสิลงแล้วพี่น้อง ระวังปีนเฮิมลงหันเด้อล่ะ ห้าเส้น ห้าเส้นแปดศอกพี่น้องเอาบอกต่อเนาะบ้านน้องโก ตำบลโพธิ์ศรีสว่างบ่ อำเภอโพนทองพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดมาเก็บตกดอกเพราะว่าคลิปนี้ก็เคยเคยมายกให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องมื้อสุดท้ายมื้อนี้แล้วเขาเจ้าก็สิปล่อยปลาแล้ว ก็เลยมาเก็บรายละเอียดเพื่อได้ปลานิ่นไปต้มกินแลง เอาบ่เอาหมวกเอาหยังเลยบ่ โตตายพี่น้อง ทางนี้ต้องห่อไว้เด้ทางนี้ เอาพี่น้อง หาเส้นแปดศอกครับไปลุ้นกันเลยเนาะครับเนาะ
ผู้ตาย
ใช่บ่ล่ะ
ทางหำ
สะดุ้งงวมหัวว่าซั่นวะ สะดุ้งงวมหัวปลานิ่นคุตุมา ไปทับหัวมันละสิท่า ของเฮาบ่ทับของเฮาเข้าอย่างเดียวเบ้ย
อุ้ยมั่นใจเนาะ
มันนามันนก นกน้ออิหยังก็เพิ่นว่า จักละเดี๋ยวมันได้เดาเป็นซั่น นั่นเด้
อุ้ย
<laughs> ก็บอกไว้ว่า อีหลี อีหลี
โอ้ยอย่าพึ่ง
เอากระจองให้เอาเอาเฮ็ดเอากันพี่น้องให้ทีมงานเฮ็ดเอา
มันนี่ไง
<laughs> ซอยก็กลายเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
สั่งปัญหาเติม
<laughs> แห่งซอยแห่งชัยบ่ อู้ตัวสำนีตัวเฮ็ดอันนั้นแซ่บ ทอดอีหยังก่อนนะ
ฝ่ามือ สี่นิ้วนะพี่น้อง
เฮ็ดอีหยังก่อนนะที่ครูตุ่มเราเราอยากเฮ็ดน่ะ แปะซะโอ้บ่แม่นอีหยังก่อนนะ
ปลาลุยสวน
ต้องเมียเร็วๆอ่ะคันอยากเฮ็ดเนาะ
มากินหยังก็ได้ดอกให้มันได้ก่อนแหน่เถาะ
บ่เฮาบ่ได้ยากแต่เพิ่นอยากเฮ็ดแหมความหมายเฮา
มันก็ได้ตัวเดียว
เฮาบ่ได้ยากเดะเฮาทอดทิ้งแล้วก็แล้วเดะ
ตัวใหญ่น่ะคืออยู่
โอ้ยแล้วแต่เพิ่น เพิ่นอยากให้เพิ่นเฮ็ดกิน สิได้เฮ็ดบ่แล้วพี่น้องสิได้เมียง่ายบ่บุ ต้องนิ่งๆมันบ่หม้องนี้
นิ่งๆไว้ก่อน ก้มโดนหลาย เมื่อย
ถามเลาเบิ่งกันนะครูตุ้มเลาได้บ่
จักแหล้ว โอ๊ย ได้แล้วก็สิฮ้องใส่ตั่ว
เลาว่าอิหยังซั้นทับปลาอิหยังวะ
ได้จักตัวไป
ฮะ
มีแต่ลูกมันบ่เอา บ่ตาย คือบ่มีดึกคือมีดักล่ะพี่น้อง เบิดแล้วบ่
คันสามเที่ยก็สิตัดเท่านั้น
เบิดแล้วบ่
มันมีโขดหินจั่งซี้หม้องใดอีกแหน่ซั้นมีบ่อือเด้หม้องโฮมทันนั่นเด้เป็นจั่งใดบ่ก็ย่างไปแล้วบ่มี
อืม ปลาก็เบิดไปนะคือว่า
สิเบิดง่ายหยังอยู่นี่เหลือเป็นตัน ตัวใหญ่พร้อม ตอนที่เอาออกไปนี่คิดว่าพอสิพอสองตันบ่เกิน เพราะว่าอันนี้เขาเจ้าได้เป็นร้อย
อืม เออเนาะ
ร้อยหนึ่งสองคนมันก็สองร้อยกว่าแล้วเนาะเฮานี่ก็หว่างห้าสิบโลได้บ่บ่รู้กันแล้วว่าพี่น้องเอ้ยอ่ะตัดเด้อพี่น้องอืมตัวนั้นแหมบ่อนตุ่มเอาไปแย่ห้างแตนแล้วบัดนี้
ครับ
อ้าว
อ้าว
เออ
เออเด้อเด้อเฮอ ว่าตัว
เอาคือหางกุดจังซั่นปลานิลหางกุด เอาแม่นหยังน้อบัดนี้โอ้แต่ละตนแต่พี่น้องปลานิลหางกุด หุยคือเป็นจังซั่นเบิ่งเช็คเช็คประวัติ
ถือปลาโดไลเหรอ
เช็คประวัติดู
โอ้ถือปลาโดไลแน่เลย
อ๋ออย่างน้อยก็ได้ดีแล้วล่ะเด้อ เออพอตื่มกันแล้วพี่น้องเอ้าสู้ต่อไป
บทสิมากับมาหนิ่งๆเนาะ ปลาเหย้าเหรอ
หลุดจากอิหยังมาวะ
จากด่างเลยบ่
หางสอยหางเสยเบิด
เออ พูดมันอยู่กลางๆเป็นหมู่เป็นหมู่
อืม
อืม อืม ปลาบอน
อยู่ไส
ใต้ห้องใหม่
เขียงเปล่าวะ <laughs> เอาเพื่อเอา <laughs> เอาใครก็บ่ได้เอาโลด
บ่อันนี้ตึงจักหน่อยอยู่อันนี้ ตึงนิดนึง
ซ้ำไปเข็งตัวหนึ่งเราไป พ่ออบแซ่บๆ <laughs> พ่ออบหวานๆมันๆกินกับตำบักหุ่ง ตามบ่
บ่
บ่อน
ปลาบ่
อู้พุ่นน่ะเนาะพุ่นอู้พุ่นคือหลายแท้พุ่นพุ่น พุ่นอุ้ยเห็นฮอดหลังปลาปลาหยังนั่น นั่นนั่งย่างอยู่เลยนั่น อุ้ยบักหลายเลยเห็นอยู่บ่
อืม อืม
บ่อยู่นี่เห็นอยู่บ่หุ่นยุ่มยับยุ่มยับอยู่
อืมอืมอืม
เอาปลาอีหยัง
บ่รู้
ไม่มันขึ้นแผงหลังเลยแหม
ไม่ใจสิขาด
อุ้ยบ่มันเป็นสีบเลยอ่ะปลาอีหยังล่ะน่ะ ปลาอีหยังวะ
ไม่ใจสิขาดบ่นี่บ่นี่
ว่ามันมีหินมีว่างบ่อยู่หั่น
จัก มันหั้งอยู่ยับลงไปอีก เราบ่ฮอดมัน หึหึหึนั่น
โอ้
<laughs> ตะเพียน ตะเพียนพี่น้อง
ได้ยากยากแต่ว่าก็สมความตั้งใจ อันสุดแสนที่จะไพเราะบุ
พี่น้อง
หลุดมือนั่น อย่าลงน้ำไว้ก็ปล่อยไปซะพี่น้อง เป็นเรื่องปกติ เอาขาสะดุ้งขึ้นไปสั่น เฮ้ยมันน่ะแม่อะไรใช่ไหม <laughs> ขาสะดุ้งเป็นยังไง จำไว้เด้ออย่าไปบังหันเด้อเฮา กูตุ่มแล้วค่าเอียงบ่ ขาดขาด เฮ้ยห้างแตน เห็นตาดากนี่เอ้ยน่ากลัวมากเลย
ใส่ ด่างอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นี่ย่อยลงมาไปแล้วยังเห็น
โอ๊ยมันห่างแล้ว
จากขันห้างจังสันมันก็มีต้องมีขึ้นไปทั้งๆล่ะ ห้างเก่าห้างมาอยู่ใกล้ๆกันล่ะ เจ๊น้อยแล้วว่าหยังเกาะ ปลานวลจันทร์เขาสิบห้าตัวเอาขึ้นบ่ได้ ปล่อยออกเจ็ดตัว <laughs> อยากว่าอย่างว่าเรา
ปลากระโฮ
ปลานวลจันทร์เด้ล่ะ
กระโฮ
แสดงว่ากระโหร่วมกับนวลจันทร์มั้ง แบบว่าเล่นบักลากขึ้นมาบ่ได้เลยแม่นบ่ คือส้นสั้นส้นสั้นที่เนาะ นี่อีกล่ะ
นั่น
เอา
ตะเพียนตะเพียน
มองตะเพียนบ่อยู่อยู่เลย
ตะเพียนอีกแล้ว
ปลาตะเพียนคือจังปลาอันนั้นแท้
ตัวงามอยู่ดิพี่น้อง
ปลาขาวม่วนโอ้บ่แม่นปลาหยัง ปลาอิหยังก็ฮือ ปลาคมๆแม่นปลาหยังก็
ปลาปลูกบ่
เออมันคือปลาปุกบ่
บ่คือ
คันมองได้ได้ก็สิแซ่อยู่โดนๆจักหน่อย <laughs> เพื่อความอยู่รอดและปลอดภัย ได้ปลานิ่ตัวหนึ่งอีกแล้วแรงเลยทีนี้โอเคแล้วล่ะ แต่ว่าคู่ตุ่มแล้วว่าเราทันได้ตัวอยู่นะ ได้ตัวแล้วแท้ แล้วอาจจะเข้าตัวใหญ่ก็ได้เนาะแซงเข้าเนาะบึ้มเลยนะ ใส่บอกสามโลครึ่ง
เฮานี่แหละสิเข้าตัวใหญ่
บุ้ย อย่ามาหาเว้าหาว่าปานนั้น
จักแล้วเนาะ มีหยังแน่นอนเด้
ไผสิไปรู้จักติ
อืม อันนี้มันลอยมาเข้า สะดุ้งแล้วอ่อนๆเนาะแทนที่มันสิสวดๆแหล้ว
ถ้าอ่อนๆจั่งซั้นล่ะมันก็เข้าบ่มีทางหลุดแล้ว
เออ
ขามันยวบยวบปานนั้น โดดปานใดก็โดดหนีบ่พ้น เพราะว่ามันอ่อนมาก
เอ้า ผู้หนึ่งก็ว่ามันถืกปลาตกใจหมด
มันหยัง
อืมบาดนี่ อิหยังล่ะ ว้าย ปลามันอยู่ในหั้น อยู่ในโพรง อือ
รุ่นนั่นก็สิบ่ใหญ่ปะโธ่บ่อุ้ยน้ำคือบวย น้ำคือบวย อุ้ยน้ำคือบวย
บ๊วยใส
ปาดปลาอีหยังเอา
ป๊าด
ปลาอีหยังปลาดูบ่ ปลาปลานิ่นบ่แม่นอยู่แล้ว ปาดปลาอีหยังบ่ ปาดปลาอยู่ในโพพี่น้อง
ป๊าด
ตู้มบ่นึงเนาะ
พ่ออีแม่ ป๊าด
เขาบ่ไอ้ที่มันเขาจักตัวกันนะเฮา
ปลามันก็บ่กล้าเข้ามาแล้วเนาะ รุ่นใหญ่ปานนี้
นี่อยู่ในหูนี่เด้ว่าหั่นนี่
เออ
หูต้นงิ้วเนี่ยพี่น้อง
ไปๆๆไปหาครูตุ่มเถอะ ย้ายไปพู้น มันสิค่ำ
อืมโขงหิน
อืม
นี่ไหมมีแต่หินนะนี่ไหม ที่เขาให้บ่รับตัวใหญ่ปาน เขาบ่เขาก็ลากอย่างเดียวทั้ง
ฮะ พี่น้อง
อ้าตู้มบ่นึงนี่ล่ะอยู่นี่นี่อุ้ยมันฮู้อีหยังเนี่ย ไปออกทางใดล่ะฮะ นี่ฮู้บักใหญ่เลยนี่
จัก อืม
พี่น้องฮู้หยังบ่นี่ โอ้บ่กล้ามุด
มันต้องเอาไม้สวกเข้าไป
ให้สวนออกมาก็ปานสิเอาอยู่คันบ่เอาแหต้อม
อืม อืม
วังอะไรเงี้ยหรือเปล่า วังปลานิลบ่นี่ สันนิษฐาน หรือว่าเดา ลักษณะเดียวกัน
เออ
โอ้โดดดงเดงเลยลูกมันน่ะ
ห่วย มันหยังสิขาดเนาะคือจังโพดโพดโพดจังสั้น
อีกแล้วบ่
อุ
อุ้ย
้ย
สร้างว่ามันตัวใหญ่ๆเนาะ สามตัวว่านี่แม่พ่อเลย
ทำไมเก็บน้อยๆไว้ดิพ่อโลเลย
โอ้ยก็บ่เอาละน้อยปานนี้
ก็จะไปหยังบ่มีสาให้ปล่อย
อืม
แม่นอยู่
แต่ว่ามาตึกเอาไปปล่อยเออ
เออคือ ได้หลายแล้วได้เป็นคู่
เออ
เอาสองเส้นหามาใส่นี่โอ้ยเอากระคู่ใส่เลย
อุ้ยเมฆมาแล้ว
ป้าแลบ่
อืม
บัดนี้คือสิแม่นเสือกเนาะกดเกตกดเกตอยู่นี่เนาะบัดนี้
เอาเอา คือหลายแถมมองหัน แสดงว่าปลาน้อยหลายด้วยนี่
หลายหลายหุ่นมึงมันบอดเนี่ย
อุ้ย คุณมาถูกทางแล้ว โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยตกใจไหม
โอ้ยตกใจเหมือน
โอ้ย
เฮ้ย
มันโดดใส่กล้องตกใจ
ห้าขวบ
อุ้ยมันตัวใหญ่เนาะตัว
โอ้ยตื่น ตกใจเลยนะคุณโต
คนเขาเจ้าเจ้าเฟซบุ๊กไลฟ์พอดีบ่
เออ
โอ้ย
โอ้ยแสดงว่ามันอยู่นี่ล่ะฮะ
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องผมตื่น
ลูกเต้ามันอยู่แถวนี่ซะพ่อแม่มันอยู่นี่
โอ้ยตื่นมากากเลยมากัน สามคนตื่นสามคนเลย
เงียบเนาะมีแต่ลูกมันสิถิ่มสิถิ่มอยู่เว้ย
โอ้ยพี่น้องเข่ากล้องพอดีเลยอุ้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 ย เอามาได้คนเอ้ยแล้วแรงแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
โอ้ย ปลาตะเพียน
มาเด้อมาเด้อ
ปลาตะเพียนออกบ่ปลาตะเพียนออกบ่
ตามตื่นกัน บ่เอาลูกน้อยนี่บ่เอา
อู้อู้
ลูกใหญ่
เอาเฮีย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 เด้อ จับคีบดีๆนั่นเป็นหยังบ่ได้เลย
ได้อยู่ ปิดปิดปิด
ถ้ากันห้องครับทวีปเลยเมื่อกี้ อ้าวสวัสดีครับ
เออ
เอ้ยบอกว่ามันมีหินเห็นบ่เว้าถึงอีหลีบ่บอกว่าหม่องนี้มีหินมีหิน
มันก็อยู่น้ำซอกซอก
อือ พี่น้องได้แล้ว
อืมบอนอยู่น่ะสะดุ้ง
อ้าวสมแล้วล่ะก็ไม่มีเก็บผักไว้ท่าบุ้ย
ทอดก็ตำมะฮุ่งตามเคย
โดดมาอีกแล้วนะ ป้าด
ลูกน้อย
เป็นซีฟเป็นซีฟเลยเมื่อกี้นี่แต่ว่าตัวน้อย คุณตุ่มยำมาพี่มายกน้ำกันพี่
โอ้ยแล้วยกบ่ได้ดอก
แม่มันบ่ได้เลิกเด้ล่ะ
ลูกน้อยลูกน้อย
อุ้ยคำล่ะจะได้ปิดคลิปเดี๋ยวนี้
มันมองบ่เห็นแม่นบ่
มันมืดแล้ว พี่น้องเอาได้อีกจักโตเนาะพ่อได้ไปรุ่นแล้วก็ปิดคลิปไปเลย มันถึงมันบ่แม่นหกโมงกว่าแล้วบ่นี่ ไม่สิทุ่มแล้วบ่จักเนาะ ทุ่มหนึ่งมันก็บ่มืดเด้ซุมื้อนี้ มันบ่แม่นหน้า นี่ มันหน้าฝนหน้าหนาวเด้ หน้าหนาวนี่หกโมงนี่มืดคือแล้วเด้
อ้าว
เอาบ่
เอา
ว่าแต่ค้าสิ แต่ว่ารุ่นหาเส้นน่ะถ้ามันค้ามันโอ้ยคือบ่เข้าจักตัวใหญ่ๆแน่เนาะเบิ่งแน่ล่ะหำ
<laughs>
บักหลายเลยตัวน้อยๆ
เอาพี่น้องแล่นดีอยู่ดี ใส่จับหัวมันแล้วก็โชว์กันนะ ก็เกือบเกือบฝ่ามืออยู่นะ
ตัวน้อยๆ
รุ่นนี้นี่สิบตัวโลพี่น้อง <laughs> ตัวละขีด
มันบ่มีผู้ไล่ป่าจากทั้งนี้ซื่อๆดอก
อืม
เนาะมีคนไล่ป่า
ว่านี่มันสองสามด่างเขาเจ้ามันก็ซอยกันแจนั่นแจนี่มันก็ตื่น
หันมีแหนี่โอเคเนาะ
แม่นมันก็ไล่
พี่แม่ย่างมาพี่มีแต่หินเด้อเดี๋ยวนี้พี่ อุ้ยหิน พี่น้องผมย่างมาพี่มีแต่หิน เอาอีกบาทหนึ่งเด้อพี่น้องสิได้ล่าได้บ่ ได้บ่ได้ก็ล่าตัวมันค่ำละ
มีแต่ลูกมัน สิใหญ่ไปหนาอยู่ลูกปลานิลซุมเนี่ย ปีหน้าใหญ่เลยล่ะ
ตัวว่างหันพ่อเครื่องโลบอ่ะ
ถึง
ถึงอย่างเนาะเติบหนึ่งอยู่
อืม
เอา เอาล่าได้ตัวนี้ละ
เล็กแดงลูกเล็กเด็กแดง
ล่าได้ตัวนี้ละพี่น้อง ตัวซ้ำกันเลยแมันบอกกับเมื่อกี้
อืม
เอาใส่ของสิได้แล้ว ใส่เบิ่งหน่อย
อืม
พอดีกินบ่นี่ ก็ก็พอดีเนาะไม่มีแล้วก็สิมากินเอาโอเค
จักแล้ว ทอดได้อยู่
คำละพี่น้อง ถ่ายตัดถ่ายตัดเนาะมาตั้งแต่ใช้เวลายังเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นเดี๋ยวนี้พี่น้อง แบบว่าบ่ได้ถ่ายยาวแหมเพราะว่าปลาบ่ค่อยเข้าเนาะตัดเอาแต่ช็อตได้ปลายพี่น้องเบิ่ง <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งผลงานเดี๋ยวให้ทีมงานให้เบิ่งเนาะโอเคพี่น้อง เอาให้เบิ่งนะ นั่งกัน drink พี่น้อง
<laughs> มันใส่คำอิหยัง
เอา drink ละ สิเฮียบ่ล่ะ ได้ปลาตะเพียนกระตัวอยู่เด้อุ้ยเดี๋ยวเห็นบ่นี่พี่น้อง
บ่ เห็นอยู่บ่บ่เห็น
เห็นบ่เห็นอยู่ดอกเห็นปลานิลอุ้ย
โอ้
บ่บ่ค่ากล่องอยู่ แต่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 พี่น้องเอาโซนนี้เลยเอาปิดปิด บ๊ายบายพี่น้องโอ้ยกล่องผมมุนหมดน้ำกระเด็นใส่บ๊ายบาย พี่น้องเอา